ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สิมาเรียนแบบของเจมอง Channel เนาะ จะได้ก็ พากคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเนาะ จะได้ก่อนสิไปรับชมคลิปของบ่าวมิ่งเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวมิ่งเนาะ หลังจากห่างหายกันไปนานเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเนาะบ่าวมิ่งก็ ไปฝึกงาน ก็จะสำเร็จในอาทิตย์นี้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะวันเสาร์นี่เนาะมื้ออื่นเนาะมื้ออื่น มื้ออื่นก็จะประมาณตอนแลงๆเนาะตอนเช้านี่ก็จะ ไป ฝึกงานปกติเนาะเพราะว่าคะแนนมันยังก็ฮู้เรียบร้อยหมดเลยเนาะมีแต่ท่าแบบว่า ปิด มื้ออื่นเนาะจะแม่นเป็นมื้อแบบว่า สรุปผล การฝึกงานของบ่าวลาวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นจั่งใดพี่น้อง ชาวไทยชาวลาวเราเนาะ สภาพอากาศเนาะคือสิแบบว่ามันดีขึ้นแล้วตอนนี้ตามบ่าวมิ่งคิดเนาะบ่าวมิ่งก็เบิ่งข่าวตลอดเนาะเพราะว่าลาวเราก็บ่มีคนติดเพิ่มไทยก็ ก็น่าจะบ่มีแหละเนาะ ตอนนี้อยู่เวียดเพิ่นก็เปิดให้บริการ หมดแล้วเนาะเพราะว่าตามร้านค้าแม่นหยังเขาก็ เปิดปกติแหละเนาะค้าขายปกติแล้วเนาะไปมาปกติแหละเนาะ เพราะว่าคิวรถแม่นหยังต่างๆอยู่เวียดนามนี่ก็ เขาเปิดเรียบร้อยให้หมดแหละ มีแต่ด่านลาวเราแหละแหละเนาะด่านลาวนี่ยังยังบ่เปิดเทื่อเนาะ เพราะว่าเขายัง คือสิแม่น ต้นเดือนหกนี่แหละเนาะเขาสิเปิดเป็นทางการเนาะ เป็นทางการแหละเพราะว่า ตอนนี้มันก็ ปลอดไฟแหละตามบ่มิ่งเบิ่งเนาะ อยู่เวียดมันก็บ่มีผู้ติดเพิ่มแหละเนาะ อากาศก็ร้อนแหละตอนนี้โอ้ยลำบากพี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อนอีหลีหลอแหละ ร้อนขนาดแหละ คันว่าไฟดับยามใดนี่อู้ อยู่บ่ได้เลยเนาะ มื้อนั้นไฟดับเนาะ ตอนตอนดึกเนาะป๊าดโตความมันร้อนเนาะอยู่ไสก็เหือสะๆออกเลยมันอบอ้าวขนาดเลยนะ ดีใจบัดนี้พี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายของบ่าวมิ่งที่ไปฝึกงานแหละ คะแนนนี่หยังก็ออกเรียบร้อยหมดแล้วมีแต่มื้ออื่นนี่สรุปผลเนาะ ประกาศผลเรียบร้อยแล้วก็ ถือว่าอำลานักเรียน ถ้ามีโอกาสมื้ออื่นเนาะ บ่าวลาวสิแบบว่า สิถ่าย คลิปให้พี่น้องเฮานะครับชมนำกันเนาะเพราะว่า บ่มิ่งก็หายไปนานเนาะหายไปดนนานเนาะที่บ่ได้ มาพบมาพ้อกับพี่ๆน้องๆเฮาเนาะจังไดก็ฝากคิดฮอดคิดถึงหมดสุผู้สุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมหรือว่า พี่น้องชาวลาวชาวไทยเนาะหรือว่าพี่น้อง ชาวเวียดนามเนาะ จังไดก็คิดฮอดคิดถึงกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ตอนนี้ก็ บ่มิ่งก็บ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่า ดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปนะแต่อันนี้ก็สิมาอัดคลิปแบบว่าเรื่อยเปื่อยแหละ คือที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ จังไดก็บ่มีคนเบิ่งก็ ก็ช่างเนาะบ่มิ่งก็จะเฮ็ดคลิปแบบนี้ตลอดตลอดไปแหละเพราะว่าบ่ บ่มีความสามารถด้านอื่นอิหยังสิเฮ็ดแบบว่าให้แบบว่า ดึงดูดคนอื่นเขามารับชมของเราเนาะแต่บ่มิ่งก็ภูมิใจในตัวของบ่มิ่งเองเนาะที่ได้เฮ็ดช่องเนาะ เฮ็ดไปตามสไตล์ของไผลาวเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใดมีดีหยังก็ เฮ็ดมาเนาะ ถ้าว่าคลิปเฮาดีก็ก็ดึงดูดคนมาเบิ่งมาชมหลายเนาะอันนี้บ่มิ่งก็จะเฮ็ดแบบว่าบ่ได้แบบว่าบังคับตัวเองนะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ เพราะว่าช่องบ่มิ่งก็ผ่านมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะ แต่ก็เงินอิหยังก็มันบ่ขึ้นดอกเนาะ เพราะว่าช่องเฮามันบ่มีคุณภาพนะ บ่มีคนดูนะ ก็บ่แม่นแต่ช่องของบ่มิ่งเนาะก็หลายๆคนเนาะบางคนก็อาจจะ ก็จะได้อยู่เนาะ แต่ช่องหลายๆคนแหละเนาะก็ช่องพี่ๆหรือน้องๆที่ยังบ่ทันผ่านแต่ก็จั่งใดก็สู้ๆไปด้วยกันเด้อบัดนี้บ่มิ่งก็จะได้กลับมา พบมาพ้อกับพี่น้องเฮาเช่นเก่าเช่นเคยแหละพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อ พี่น้องอยู่ในโลกออนไลน์เนาะใน YouTube เนาะใน YouTube เลยเนาะ หลังจากกักตัวมานานแสนนานเนาะบ่มิ่งก็บ่ได้ลงคลิปเนาะก็ซอกหาคลิปนั้นคลิปนี้มาลงอยู่แต่ก็ แบบว่าพอแบบบ่ให้มันช่องเฮามันถูกปิดน่ะนะเพราะว่าเขาว่า ถ้าว่าปะดนมันจะบ่ บ่เป็นการดีต่อช่องของเฮาเนาะบ่มิ่งก็เลยแบบว่า มีคลิปนั้นก็ลงคลิปนี้ก็ลงนะแบบว่ามัน ลงเพื่อจะแบบว่า ให้ช่องเฮานี่แบบว่า บ่ให้มันถูกระงับเนาะ คือเขาว่าคันว่าเฮาปะดนนี่ก็มันก็บ่เป็นการดีเนาะแต่บ่มิ่งก็ซอกหาคลิปนั้นนี่ลงให้พี่น้องเฮานะครับชมเนาะ แต่ตอนนี้ก็จั่งใดก็บ่มิ่งมีเวลา ก็สิ มาพบมาพ้อกับพี่น้องเฮา แต่ ทิศทิศจักหน่อยนี่ก็ ยังบ่มีเวลาเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มิ่งก็ยังสิเรียนอีกทิศหนึ่งเนาะ หลังจากฝึกงานแล้วก็บ่มิ่งก็เรียนต่อ เรียนต่ออีกทิศหนึ่งจึงได้พักเด้ มันก็ยังบ่มีเวลาแหละเนาะ ถ้าว่าคันจบแล้วก็คือสิมีเวลาอยู่ แต่คันจบคันเมือบ้านก็ยากคือเก่าแหละ เพราะว่าบ่มีอินเทอร์เน็ต คันเมือบ้านเราเนาะ บ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ อินเทอร์เน็ตนะก็มีอยู่เนาะ แต่ว่ามันมันเปลืองหั้นนะ คือบ่าวมิงเมือตอนนั้นเนาะ เมื่อวังแล้วนี่อยู่ประมาณเดือนปลายเนาะ บ่าวมิงซื้อบัตรนี่หมด สี่แสนพู้น สี่แสนหาห้าแสนกีบพู้นแหละ มันเปลืองขนาดใด อินเทอร์เน็ตมื้อหนึ่งบางบางทีเราใช้หลายนี่มื้อหนึ่งก็หมดแหละสิบพัน มื้อหนึ่งบ่าวมิงใช้อินเทอร์เน็ตหมดอยู่ลาว แต่อยู่นี่โอ้ตามใจ <laughs> เน็ตนี่เราซื้อเบอร์ สามแสนเนาะ เราก็ใช้ได้เป็นปีเลยอินเทอร์เน็ตนี่ ไปไสเราก็สามารถเบิ่งหนังฟังเพลงได้เนาะ เฮ็ดหยังก็ได้เนาะ Wi-Fi นี่ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบปลายเนาะ สี่สิบปลายพันหรือว่าเป็นสามปลายพันกีบเงินเราแหละ อยู่นี่มันโอเคอยู่เรื่องอินเทอร์เน็ตนี่เนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเขามันทันสมัยกว่าเราอยู่แล้ว จั่งใดเราก็ทันสมัยก็แม่นบ้านเขาเนาะ เราก็บ้านเรามันถึงจะบ่ทันสมัยแต่เราก็รักบ้านเราเนาะ จะได้เราก็บ่ลบหลู่บ้านเราเองเนาะ ถึงจะจนเราก็ภูมิใจเพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ตอนนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดหลายหยังเฮ็ดเนาะ เพราะว่าก็จะอัดคลิปแบบว่าเรื่อยเปื่อยให้พี่น้องเราได้รับชมแหละ เพราะว่าช่องบ่มิ่งก็บ่มีคุณภาพอิหยังหลายดอกเนาะ เพราะว่าแต่บ่มิ่งก็ <coughs> ถ้ามีเวลาบ่มิ่งก็สิได้มาพบมาพ้อกับพี่น้องเราแบบนี้ตลอดตลอดไปหั้นแหละเนาะ ฝึกงานก็โอเคอยู่คะแนนก็เห็นหมดแหละเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่ท่าสรุปผลแล้วก็ประกาศผลออกมาเป็นจั่งใดจั่งใดแล้วก็อำลาพาจากจากโรงเรียนแล้วเนาะ จะบ่ได้ไปอีกแล้วเนาะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็สิมาเรียนต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง เรียนแล้วก็บ่มิ่งก็เสังเนาะ เสังสองวิชาเนาะ ก็ประมาณเสังก็สิแม่นอาทิตย์หนึ่งนี่แหละเสัง เซ็งแล้วก็ กลับบ้าน กลับบ้านเมื่อก็บ่มีอินเทอร์เน็ตใช้ก็คือเก่าแหละพี่น้องบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ แต่บ่มิ่งก็สิเฮ็ดคลิปแบบนี้ตลอดตลอดแหละคันได้เมือบ้านเนาะ แต่แบบว่าเราก็บ่มีเครื่องมือหยังเนาะสิแบบว่าถ่ายมันแจ้งนะ คลิปอิหยังอันนี้ก็ เอาโทรศัพท์ถ่ายมันก็บ่ดีปานใดเนาะเพราะว่าโทรศัพท์บ่มิ่งก็เป็นโทรศัพท์ Samsung เนาะ คำว่า iPhone มันก็จะดีหน่อยนึงเนาะมันก็จะแจ้งดีเนาะ แต่จั่งใดก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจบ่มิ่งเนาะ ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ให้พี่น้องเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเด้อตอนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆโอเคบ๊ายบาย